สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้แบบก็น้องอลิเซียจะออกมาเล่นหิมะ รอน้องเจนาต้าจ้ะ เพราะว่าน้องเจนาต้าเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จเมื่อตะกี้ เห็นนางบอกว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็จะออกมาตามหลังจ้ะ เราจะมาเล่นหิมะกับแหววแล้วก็น้องอลิเซียกันจ้ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ะว่าเด็กๆเขาเล่นหิมะกันยังไง
Like if we um
Wave your hand up there.
Faster. I don't know.
เอาขยะมาทิ้งจ้ะ ดูหิมะ อ่ะ โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนถังนี่จะเป็นรีไซเคิลจ้ะ เป็นพวกถุงกระดาษ ขวดพลาสติก
สวัสดีค่ะ
อากาศเย็นมากๆเลยจ้ะ ตอนนี้น่าจะลบ หกหรือลบเจ็ดองศานะแบบว่า แบบมีตะกร้าปิกนิกมาด้วยจ้ะ เด็กๆเขาเล่นหิมะกัน เราเขาก็จะได้มีแบบว่าขนมกินด้วยจ้ะ แบบมีอ่าช็อกโกแลตร้อนให้เขาด้วยจ้ะ อุ้ยยังหนาวเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าแบบมีอะไรมาให้ลูกๆไว้กินเนาะ ถ้าเขาเล่นเหนื่อยกันแล้วอะ แบบมีสตรอเบอรี่ มีพริกหยวกให้น้องเจนาต้าด้วยจ้ะ น้องเจนาต้าชอบกินพริกหยวก พริกหวานอะ มีสตรอเบอรี่พริกหวาน มีมะม่วงองุ่นแล้วก็ส้มด้วยจ้ะ นี่ เจนาดา want some ลูก นะลูก อุ้ยยังหนาวเลย
What's that?
น้องเจนาต้าชอบกินพริกหยวกจ้ะมาลูก อืม
อืม
อร่อยไหมลูก
โอ้ยค่ะ
อืม หวานจ้ะพริกหยวก น้องอลิเซียจะมากินมะม่วงคอยดูว่าน้องอลิเซียจะหยิบอะไรกิน เอาอะไรลูก นั่น แบบบอกก็เห็นไหมว่าน้องอลิเซียน่ะชอบกินมะม่วง มะม่วงจะออกหวานๆเปรี้ยวๆจ้ะ หนูเอา ไหมลูก
Do you think this is big enough?
No. No. <laughs> หนูเอาอะไร เอาสตรอเบอรี่ไหมคะ น้องอลิเซียชอบกินมะม่วง หนาวลูก น้องอลิเซียกำลังจะดื่มมา ช็อกโกแลตร้อนจ้ะ อากาศเย็นๆแบบนี้เนาะเราต้องดื่มแบบว่าของร้อนๆจ้ะ ช็อกโกแลตร้อนๆเนาะเราชงมาให้ลูกๆ เอาช็อกโกแลตให้น้องจ้ะ ช็อกโกแลตร้อนๆ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เราจะดื่มมา hot chocolate ด้วยจ้ะ
She missed.
ลูกๆแบบวิ่งไล่กัน อากาศหนาวๆเราดื่ม hot อ่าช็อกโกแลตร้อนๆอ่ะยังอร่อยเลยจ้ะ เรากินขนมด้วยชิ้นหนึ่ง อีกไหมลูก เดี๋ยวนะนะเอาอีกไหมลูก อันไหนลูก ลูกซัน
Thank you.
เจ้าคำตอนนี้อุณหภูมิติดลบหกองศาจ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนาะ อยากให้ทุกๆคนได้ดูจ้ะว่าหิมะสวยมากๆเลยสีขาวด้วย เราพยายามจะจับกล้องแบบว่าถ่ายช้าๆเนาะ จะได้ไม่ต้องตาลายกันจ้ะ มือแบบเริ่มแข็งแล้วเด้เนี่ย ดูเครื่องอ่าปิ้งย่างของบิลลี่ หิมะสีขาวสวยมากๆเลย แบบเดินอยู่บนหิมะเนาะ เวลาที่แบบแบบว่าเดินอะกล้องก็จะขยับหน่อยจ้ะ เพราะว่าหิมะ <laughs> เราเดินไปเราก็จะมีแบบว่าตกหลุม <laughs> ตกหลุมด้วย อุ้ยอากาศยังหนาวเลย เราจะใส่ผ้าพันคอให้น้องเจนาต้าจ้ะลูกมาตรงนี้ลูก เด็กๆน่ะไม่ยอมใส่ผ้าพันคอกันน้องอลิเซียด้วยมานี่ มันหนาวลูก Thank you. Put inside, put inside. Or is it outside? Outside.
I'm gonna give the squirrel some food.
เอาไปตรงนู้นเลยลูก เบ๊ เอาไปตรงนู้นเลยลูก
Good.
อือฮึ
I'm gonna take it out of the.
โอ้ยยังหนาวเลยเดี๋ยวทำอ่ะ snowman เสร็จแล้วพวกเราก็จะเข้าไปในบ้านกันจ้ะ
Give me more.
Whatever, I'll get it. Stop. No, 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 not yet. It's not finished. Okay. Where is it? Can that wash out? You need the eyes.
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววมาตลอด คลิปนี้แหววก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
Bye.